บทที่40พระมัคคุเทศก์รู้สึกประทับใจในความรอบรู้ของภิกษุ ผู้ซึ่งมีนามและฉายาเดียวกับท่าน ซึ่งไม่รีรอที่จะนิมนต์ภิกษุวัย50เศษ ให้ช่วยบรรยายสรุปเกี่ยวกับสังเวชนียสถานทั้ง4แห่ง ที่ได้จาริกไปชมมาครบแล้ว โดยเริ่มจากสถานที่ตรัสรู้เป็นลำดับแรก สถานที่แสดงปฐมเทศนาเป็นลำดับที่สอง สถานที่เสด็จปรินิพพานเป็นลำดับที่สาม และสถานที่ประสูติเป็นลำดับสุดท้าย หากเรียงตามลำดับเหตุการณ์พุทธประวัติจะเป็นประสูติตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนา และปรินิพพาน ทว่าการเดินทางไม่สามารถเรียงตามลำดับเหตุการณ์ได้ เพราะจะทำให้เสียเวลาและเปลืองค่าโสหุ้ยโดยไม่จำเป็น พระคุณเจ้าที่เคารพ และญาติโยมที่รักทั้งหลาย ท่านพระครูอารัมภบทก่อนการบรรยาย บัดนี้เราได้มาถึงสังเวชนียสถานลำดับสุดท้าย คือชาตสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติ เรียกว่าลุมพินีวัน หรืออุทยานลุมพินีแห่งนี้ การมาแสวงบุญยังเวชนียสถานมีความสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องการให้เกิดผลในทางจิตใจ คือให้เป็นสังเวชนียสถานอย่างแท้จริง หมายถึงเป็นที่ให้เกิดสังเวชในความหมาย เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้ใจได้เกิดศรัทธากับปัญญา ทั้งนี้เพราะว่าเมื่อเรามาในสถานที่ที่เรียกว่าสังเวชนียสถาน และสถานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาทุกแห่ง สิ่งที่เราควรจะได้ โดยสรุปมีสองอย่างนี้ ท่านหยุดบรรยายเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้สำรวจตรวจตราว่า ตนได้สองอย่างนี้มากน้อยเพียงใด แล้วจึงบรรยายต่อ บางท่านอาจจะได้เฉพาะศรัทธา คือความเชื่อมั่นและมั่นใจในพระรัตนตรัยเข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเกิดความเลื่อมใส อิ่มอกอิ่มใจปลาบปลื้มใจที่ได้ เป็นผลจากศรัทธานั้น นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นนี้ก็มีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือความรู้ความเข้าใจ มองเห็นคติธรรมดาของสังขาร อันได้แก่ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน ตามหลักไตรลักษณ์ ซึ่งจะทำให้เราเห็นความจริง แล้วโน้มธรรมนำมาปฏิบัติในใจ ปัญญานี้จะโยงไปสู่ความสว่างชัดในธรรมดาของสังขาร พร้อมทั้งการจะเป็นอยู่ และการทำการทั้งหลายด้วยความไม่ประมาท ปัญญาอย่างที่หนึ่งนี้ไม่ใช่จะได้โดยง่าย ก็ขอให้ทุกท่านลองสำรวจตนเองว่า ได้ปัญญาที่ว่านี้หรือยัง โยมเสงได้หรือยัง ท่านถามสามีโยมผ่องใส เพราะรู้ว่าเขาเป็นบุคคลเดียวในคณะที่ได้ ครับหลวงพ่อ บุรุษวัย70พูด พร้อมกับประนมมือขึ้นแสดงความเคารพ แล้วปัญญาอย่างที่สองเป็นอย่างไรจ๊ะ เผื่อว่าฉันจะได้กับเขาบ้าง แม่ชีป่วนถามหลังจากสำรวจตัวเองแล้ว สอบตกยกที่หนึ่ง สมภารวัดป่ามะม่วงจึงบรรยายต่อ ปัญญาอย่างที่สองก็คือการที่เราได้มารู้เหตุการณ์ มาเห็นสถานที่ ก็เชื่อมโยงต่อไปให้เราระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนเหล่านั้น ที่มีความหมายเกี่ยวเนื่อง กับสถานที่แต่ละแห่ง ตลอดจนพระธรรมเทศนาต่างๆที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ในโอกาสนั้นๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องทางปัญญา ซึ่งจะได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับการรู้จักคิด รู้จักพิจารณาแต่ละคน อย่างเราเดินมาครบสี่แห่งนี้ ความหมายของสังเวชนียสถานแต่ละแห่งก็มีต่างกัน ถ้าจะประมวลสรุปแล้ว เราก็ได้แง่คิดหลายแบบ แต่ก็จะขอยกตัวอย่างเพียงสองแบบ ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จะไม่ได้ฉันเพล หลวงพ่อไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาครับ ผมตั้งเวลาไว้แล้ว ขณะนี้ 10:30 หลวงพ่อยังมีเวลาบรรยายอีก1 ชั่วโมง มัคคุเทศก์กราบเรียน เพราะกำลังเพลินกับการฟัง สองแบบที่ผมกำลังพูดต่อไปก็กินเวลาประมาณชั่วโมงพอดี ว่าแต่ญาติโยมเธอหิวหรือยังล่ะ ท่านถามยิ้มยิ้ม ยังค่ะ ยังครับ ญาติโยมตอบเสียงดังฟังชัด สมภารวัดป่ามะม่วงปรารถนาให้คณะผู้แสวงบุญได้กุศลจากการ ธรรมสวนามัย และท่านก็จะได้กุศลจากธรรมเทศนามัย แม้ไม่ปรารถนา ดังนี้แล้วจึงบรรยายต่อ แง่คิดอย่างแรกคือทำประโยชน์ของตนให้ถูกให้ดีจะเป็นที่พึ่งของโลกได้ เริ่มต้นจากสถานที่ประสูติที่เราทั้งหลายนั่งอยู่นี้ ซึ่งเป็นลำดับแรกในเหตุการณ์พุทธประวัติ ลุมพินีวันหรือว่าอุทยานลุมพินีเป็นสถานที่ประสูติคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิด และแห่งสุดท้ายที่เราจาริกไปชมเมื่อวานนี้ เกี่ยวกับการปรินิพพานเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตาย ซึ่งสองเรื่องนี้ก็เป็นธรรมดาสำหรับทุกคนไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้า ใครก็ตามที่มีชีวิต ก็จะต้องเริ่มต้นโดยการเกิดและก็ต้องสิ้นสุดด้วยการตาย แต่สำหรับพระพุทธองค์ ทรงมีเพิ่มอีกสองอย่างก็คือท่ามกลางระหว่างการประสูติกับปรินิพพาน มีตรัสรู้กับแสดงปฐมเทศนา อันเป็นส่วนพิเศษที่ทำให้ พระชนชีพหรือว่าชีวิตของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐต่างจากคนทั้งหลาย โยมเสง ซาบซึ้ง ในความตอนนี้มาก มากถึงกับน้ำใสๆไหลออกมาจากหน่วยตาทั้งสองข้าง หากยังไม่ได้แสวงบุญในครั้งนี้ คงจะยังไม่ได้รับการรู้รับฟังเรื่องราวของมหาบุรุษ ผู้ประเสริฐล้ำเลิศในแห่งโลก การได้สัมผัสกับความประเสริฐ มีค่ากว่าเงินทองนับร้อยนับพันล้าน การตรัสรู้นั้น ถ้ามองตามความหมายก็คือ การที่พระพุทธองค์ทรงบรรลุจุดหมายที่ทรงประสงค์ เป็นความสำเร็จของพระองค์ ทำประโยชน์ส่วนพระองค์ให้สมบูรณ์ก็เรียกว่า อัตหิสมบัติ ต่อมาการแสดงปฐมเทศนาคือการปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่ก็เรียกว่า ปรหิตปฏิบัติ ทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นพระคุณของพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธคุณสอง อัตหิตสมบัติมุ่งเอาพระปัญญาเป็นหลัก เพราะเป็นเครื่องทำให้สำเร็จพุทธภาวะ คือความเป็นพระพุทธเจ้า และก็เป็นอัตนาถะ คือพึ่งตนเองได้ ส่วนปรหิตปฏิบัติ มุ่งเอาพระกรุณาเป็นหลัก เพราะเป็นเครื่องใช้ให้สำหรับพุทธกิจคือหน้าที่ของพระพุทธเจ้า และความเป็นโลกนาถ ก็คือเป็นที่พึ่งของชาวโลกได้ ไหนท่านทวัฒตอบผมมาสิว่า พุทธคุณสองนั้นมีอะไรบ้าง ท่านถามพระทวัฒที่เมื่อสักครู่คิดจะลองภูมิท่าน พระหนุ่มยิ้มแย่ๆแบบเดิมๆแล้วก็ตอบแบบเดิมๆว่า ผมจำไม่ได้ครับ แล้วท่านจำอะไรได้บ้าง พระหนุ่มถูกถามอีก ผมจำได้ว่าพุทธคุณมีสามครับ คือพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระกรุณาคุณ ส่วนพุทธคุณสอง ผมเพิ่งจะ มาได้ยิน ที่นี่ คราวนี้ยิ้มแย่เปลี่ยนเป็นยิ้มภาคภูมินิดๆฉันเคยได้ยินแต่พุทธคุณเก้า ท่านเจ้าคุณโชดกสอนว่า พุทธคุณเก้าก็คือบทสวดอิติปิโส ท่านยังสอนพุทธคุณ108ให้ฉันด้วย แม่ชีป่วนอ้างครูบาอาจารย์ อาตมาบวชมา10 กว่าพรรษา เคยได้ยินพุทธคุณสาม ท่านฟังพระครูพูดถึงพุทธคุณสองก็รู้สึกว่าแปลกไปกว่าที่เคยรู้ แม่ชีบอกว่ามีพุทธคุณเก้า พุทธคุณ108อาตมาเลยงงใหญ่ แม่ชีช่วยอธิบายให้อาตมาเข้าใจหน่อยได้ไหม ท่านยอมเสียหน้าเพื่อจะแลกกับความรู้ หลวงพ่อเจริญอธิบายดีกว่า เพราะว่าท่านเป็นศิษย์สำนักเดียวกับฉัน แม่ชีโยนกรองไปให้พระครู เพราะ พอรู้ว่าจะถูกพระทวัตลองภูมิ แม่ชี ท่านเจ้าคุณอาจารย์สอนพุทธคุณแปดว่าอย่างไร อาตมาไม่ทันได้เรียนวิชานี้จากท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงถามแม่ชี แม่ชีจึงตอบอย่างภาคภูมิว่า ท่านบอกให้ฉันสวดอิติปิโสให้ได้108จบทุกวัน แต่ฉันสวดไม่ค่อยครบ108จบสักทีเพราะว่าหลับไปก่อน ก็เลยบอกท่านว่าฉันขอสวดพุทธคุณ108จบแทน ก็ในใบสวดอิติปิโสจะกล่าวถึงพุทธคุณ9ฉันก็สวดอิติปิโส12จบ ก็ได้พุทธคุณ108จบ เพราะ9คูณ12ได้108แม่ชีเฉลย พูดถึงอิติปิโสทำให้อาตมานึกถึงโยมคนหนึ่ง ที่มาวัดเมื่อต้นปี โยมผู้หญิงหรือผู้ชายครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองถาม โยมผู้หญิงครับหลวงพ่อ เป็นโสดเสียด้วย อายุอานามก็ไม่มาก เพิ่ง50ยกยก60ยอนยอน มีแต่15หยกหยก16หย่อนหย่อนครับหลวงพ่อ ถ้า50 60ถือว่ามากแล้ว พระมกุเทศ อดทักท้วงไม่ได้ ไม่มากหรอกท่านเจริญเพราะเขายังอยากแต่งงาน เขามาบอกผมว่าเพิ่งเกษียณอายุราชการรู้สึกเหงาอยากแต่งงาน ใจคิดแต่เรื่องจะมีคู่ ผมก็เลยแนะนำให้สวดพุทธคุณจะได้เลิกคิดเรื่องอยากมีคู่ครอง เขาก็ถามว่า พุทธคุณอยู่ที่ไหนผมก็บอกว่าพุทธคุณก็คืออิติปิโสไงล่ะ รู้จักอิติปิโสหรือเปล่า เขาก็ตอบว่าอย่างไรท่านรู้ไหม พระครูเจริญถาม ตอบว่าไม่รู้จักใช่ไหมครับ ถูกแล้วพอเขาตอบมาอย่างนี้ผมก็เลยต่อว่าเขา บอกว่าอะไรกันโยม อายุตั้ง60แล้ว ยังไม่รู้จักอิติปิโส ไม่รู้จักพุทธคุณ เขาก็ย้อนถามผมว่า แล้วอิติปิโสมีผัวหรือเปล่าแล้วเจ้าคะ ผมก็อึ้งเลย เพราะไม่เคยมีใครถามแบบนี้มาก่อน เขาก็ถามซ้ำอีก ผมก็อาศัยปฏิภาณตอบไปว่า มี เขาก็ถามอีกว่า ผัวอิติปิโสเป็นใคร ผมก็ตอบไปว่า ผัวอิติปิโสก็คือสามีจิปฏิปันโนอย่างไรล่ะ คนฟังก็พากันหัวเราะ คิกคักเพราะขำในความไม่รู้ของสตรีที่ท่านพระครูกล่าวถึง ของผมก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันเรื่องอิติปิโสนี่แหละ ขออนุญาตเล่าหน่อย แต่ถ้าไม่เล่าประเดี๋ยวจะลืม หลวงพ่อวัดดอนเมืองขออนุญาตแล้วจึงเล่าว่า สามีภรรยาคู่หนึ่ง มาเล่าให้ผมฟัง เขาบอกว่าไปวัดป่ามะม่วงมา หลวงพ่อเจริญท่านสอนให้สวดอิติปิโส เท่าอายุบวกหนึ่ง ให้สวดทุกวัน เขากับภรรยาก็ทำตามทั้งคู่อายุเท่ากันคือ55ก็ต้องสวด56จบ สามีบอกว่า ผมสวดยังไม่ทันได้หนึ่งจบ ภรรยาเขาก็ได้56จบแล้ว ด้วยความสงสัยก็เลยถามภรรยาดู ปรากฏว่าภรรยาสวดอิติปิโสอิติปิโสอิติปิโส ขณะที่เขาสวดอิติปิโสภควาจนถึงภควาติ คนฟังพากันหัวเราะคิกคักอีกครั้ง เอาละ ได้หัวเราะกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ก็มาฟังเรื่องสังเวชนียสถานต่อ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงการทำประโยชน์ของตนให้สมบูรณ์ เรียกว่าอัตหิตสมบัติ กับการปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เรียกว่าปรหิตสมบัติ หลักธรรมคู่นี้สำคัญมาก พระพุทธองค์ทรงย้ำบ่อยๆว่าให้บำเพ็ญทั้งประโยชน์ตน แล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นให้สมบูรณ์ ทั้งสองอย่างนี้เกี่ยวเนื่องกัน เพราะผู้ที่บำเพ็ญประโยชน์ให้ผู้อื่นได้อย่างดี ก็ต้องพัฒนาตน ยิ่งบรรลุประโยชน์ตนมากขึ้น เท่าไรก็ยิ่งสามารถทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ความดีงาม ความสามารถ ความมีสติปัญญาที่เกิดจากการพัฒนาตนของเรานี่แหละ คือประโยชน์ตนที่แท้จริง ถ้าเราได้พัฒนาตนเอง ทำประโยชน์ตนให้เจริญงอกงาม โดยมีสติปัญญาความสามารถมากขึ้น ก็เท่ากับเป็นความดีงามความประเสริฐแห่งชีวิตของเราเอง พร้อมกันนั้นก็สามารถที่จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วย ทั้งนี้เพราะว่าบุคคลที่จะมีสติปัญญา มีความสามารถ มีความสุข และก็มีชีวิตที่สงบแล้ว จึงจะสามารถบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อแผ่ความดีงาม สติปัญญา ความรู้และก็ความสุขไปให้แก่ผู้อื่นได้เต็มที่ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าสิทรงเป็นผู้บรรลุประโยชน์ตนแล้ว คือได้พัฒนาพระองค์เองให้มีคุณสมบัติทั้งปวงสมบูรณ์แล้ว จบกิจแห่งการเจริญศีลสมาธิปัญญา พร้อมด้วยพระปัญญา มหากรุณา และวิสุทธิคุณ มีความสุขเป็นคุณสมบัติประจำพระองค์อยู่แล้วตลอดเวลา ไม่ต้องแสวงหาความสุขที่ไหน แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพื่อพระองค์อีกต่อไป จึงได้อุทิศพระชนชีพทั้งหมดให้แก่การบำเพ็ญพุทธกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเพียงอย่างเดียว จนถึงที่สุดแห่งพุทธกาล ท่านผู้บรรยายหยุดเว้นระยะเพื่อให้คนฟังได้คิดตาม สตรีผู้คิดฆ่าสามีเกิดความซาบซึ้งยิ่งนัก หล่อนมองย้อนกลับไปในอดีต ก็พบข้อบกพร่องของตน หล่อนใช้เงินซื้อนรกให้ตัวเอง ป่านนี้สามีหล่อนคงถูกฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว แม้หล่อนจะไม่ถูกจับ เพราะผู้รับจ้างสัญญาว่าจะไม่ซัดทอดมาถึงหล่อน แต่บาปนี้ก็จะติดค้างอยู่ในใจไปจนตาย หล่อนไม่น่าโง่เขลาเอาเงินไปซื้อบาป ไม่น่าเลยจริงๆ ทำไม ทำไมหนอ หล่อนจึงไม่มาแสวงบุญยังแดนพุทธภูมิแห่งนี้ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรโง่ๆอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านสร้างความดีให้กับตนเอง ให้กับโลกโดยไม่ต้องใช้เงิน ทำไมหล่อนไม่รู้เรื่องคุณความดีมาก่อนหน้านี้ ทำไมจึงมารู้เอาเมื่อสาย ยังไม่สายหรอกโยม ท่านพระครูพูดขัดขึ้น เพราะรู้ว่าหล่อนกำลังถูกอกุศลจิตวิตกครอบงำจิต หลวงพ่อพูดกับหนูเหรอคะ หล่อนถาม ใบหน้าที่เปี่ยมด้วยเมตตาของท่านทำให้หล่อนมีกำลังใจที่จะสู้กับความชั่วร้าย พูดกับโยมนั่นแหละ ใจเย็นๆนะ อาตมาจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่า การที่โยมมาแสวงบุญในครั้งนี้ จะช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี แล้วก็จำไว้ อย่าทำอีก เงินทองเหมือนดาบสองคม ถ้าใช้ไปในทางที่ชั่วก็จะพาไปนรก ถ้าใช้ในทางที่ดี ก็จะพาไปสวรรค์ได้ เอาละ คิดว่าคงจะเข้าใจที่อาตมาพูด ตั้งใจฟังต่อไป ตั้งสติไว้ที่หู กำหนดฟังหนอ ฟังหนอ ห้ามคิดเรื่องอื่น แล้วท่านก็บรรยายต่อ สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และแสดงปฐมเทศนา เป็นเครื่องหมายของการที่พระองค์จะทรงบรรลุแล้ว ซึ่งความสมบูรณ์แห่งประโยชน์ตน คือการบำเพ็ญประโยชน์ตน จนพัฒนาตนเองสมบูรณ์แล้ว และก็การที่ทรงทำประโยชน์แก่ชาวโลก เป็นการบำเพ็ญปริหิตปฏิบัติถึงขั้นที่ทรงเป็นโลกนาถ ดังที่ได้กล่าวมา ฉะนั้นสังเวชนียสถานสี่จึงเป็นเครื่องเตือนใจชาวพุทธว่า ท่ามกลางคติธรรมดาแห่งชีวิตของเรา เกิดมาจนกระทั่งตายไป เราควรจะได้ทำกิจสองอย่างนี้ให้สำเร็จ นี่เป็นแง่คิดอย่างที่หนึ่ง คือทำประโยชน์ของตนให้ถูกให้ดี จะเป็นที่พึ่งของโลกได้ แง่คิดอย่างที่สองคือ รูปกาย ธรรมกาย ปรากฏและเป็นไปในสังเวชนียสถานสี่ พระพุทธเจ้าประสูติณสถานที่แห่งนี้ ที่ลุมพินีวัน ซึ่งเป็นการปรากฏขึ้นแห่งพระรูปกายของพระพุทธเจ้า ที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระรูปกายของเจ้าชายสิทธัตถะนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าด้วยการอาศัยรูปกายนี่แหละ ความเป็นพระพุทธเจ้าจึงบังเกิดขึ้นได้ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญเพียร ก็อาศัยรูปกายนี้เองบำเพ็ญเพียร ต่อจากนั้นก็ได้อาศัยรูปกายนี้ รับรองการปฏิบัติจนได้บรรลุธรรม ตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมายความว่าได้ทรงอาศัยรูปกายนี้ทำธรรมกายให้ปรากฏขึ้น หลังจากตรัสรู้แล้วก็ได้ทรงใช้พระรูปกายเสด็จจาริกไป เพื่อช่วยทำให้ธรรมกายเกิดและเจริญขึ้นแก่ผู้อื่น ธรรมกายของพระองค์ปรากฏขึ้นที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ซึ่งคณะของเราก็ได้จาริกไปชมเป็นแห่งแรก นั่นคือการตรัสรู้ อันเป็นสังเวชนียสถานแห่งที่สองในเหตุการณ์แห่งพุทธประวัติ สังเวชนียสถานแห่งที่หนึ่งก็คือที่พระคุณเจ้าและญาติโยมนั่งกันอยู่นี่ คือที่ประสูติ เป็นที่ปรากฏขึ้นแห่งพระรูปกาย ส่วนสังเวชนียสถานแห่งที่สองที่ตรัสรู้ก็เป็นที่ปรากฏขึ้นแห่งพระธรรมกาย พระธรรมกายคืออะไรคะหลวงพ่อ เป็นอย่างเดียวกับที่วัดธรรมกายที่จังหวัดปทุมธานีหรือเปล่า สตรีที่จ้างฆ่าสามีถามหลังจากที่สบายอกสบายใจขึ้นมาแล้ว เหมือนหรือไม่เหมือนก็ให้โยมคิดเอง อาตมาจะอธิบายตามความเข้าใจของอาตมา ที่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนามา ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ธรรมกายก็คือกองแห่งธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าอาศัยรูปกายทำพระธรรมกายให้ปรากฏแล้ว ก็เป็นส่วนแห่งประโยชน์ของพระองค์เอง ต่อจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นสังเวชนียสถานแห่งที่สาม แต่เป็นแห่งที่สองที่คณะของเราจาริกไปชม พระองค์ก็ได้ทรงเผื่อแผ่ธรรมกายนี้ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นด้วย โดยมีประจักษ์พยานบุคคลก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ผู้ได้ดวงตาเห็นธรรม นำธรรมกายให้ปรากฏขึ้น เป็นท่านแรก ถัดจากพระพุทธเจ้า นี่ก็คือการที่พระพุทธเจ้าได้ธรรมกายให้ปรากฏขึ้นแก่โลก โดยเผื่อแผ่ออกไปยังผู้อื่น เมื่อธรรมกายปรากฏแล้วจะเป็นรูปกายที่ทำหน้าที่จนสมบูรณ์ รูปกายนั้นก็สิ้นสุดลงณสังเวชนียสถานแห่งที่สี่ คือที่ปรินิพพาน ณ เมืองกุสินารา ที่คณะของเราได้จาริกไปชมเมื่อวานนี้ รูปกายทำหน้าที่ให้ธรรมกายปรากฏแก่ชาวโลกแล้ว รูปกายก็ดับไป แต่ ทิ้ง ธรรมกายไว้ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกต่อไป ธรรมกายนี้ไม่ได้พลอยสูญสิ้นไปด้วย นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างรูปกายกับธรรมกาย ก็สรุปความตามเรื่องที่บรรยายมาว่า ในสถานที่สี่แห่งที่เรียกว่าสังเวชนียสถานที่สี่นี้ เริ่มแรก รูปกายปรากฏ ณที่ประสูติคือลุมพินีวันแห่งนี้ อาศัยรูปกายนี้ไปทำให้ธรรมกายปรากฏขึ้น ที่ต้นโพตรัสรู้ที่พุทธคยา แล้วก็ทำธรรมกายนั้นให้แผ่ขยายออกไป ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลก ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ครั้นเมื่อทำหน้าที่จนครบถ้วนแล้ว รูปกายก็ดับลงที่กุสินารา ปล่อยธรรมกายไว้ให้คงอยู่ต่อไป ท่านพระครูจบการบรรยายได้ทันเวลาที่ฉันเพลพอดี จากนั้นผู้นำทัวร์และอุบาสกอุบาสิกาก็ช่วยกันจัดอาหารถวายพระภิกษุ เสร็จแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกลางวันกันภายใต้ร่มไม้นั้น เสร็จธุระเรื่องปากท้องแล้ว พระมกุเทศจึงนำคณะผู้แสวงบุญเดินไปยังวัดเนปาลเพื่อทำบุญทอดผ้าป่า ประมาณ5 นาทีจึงถึงวัด พระภิกษุชาวเนปาลออกมาต้อนรับพร้อมนิมนต์และก็เชิญพระคุณเจ้า และคณะอุบาสกอุบาสิกาเข้าไปนั่งในห้องประชุม แล้วจึงนิมนต์เจ้าอาวาสออกมาต้อนรับ พระมกุเทศแนะนำกับคณะผู้แสวงบุญว่า เจ้าอาวาสรูปนี้ท่านสืบเชื้อสายมาจากสักยะวงศ์ พูดภาษาชาวบ้านคือเป็นญาติกับพระพุทธเจ้า ท่านพระครูนั่งพิจารณาภิกษุวัยเดียวกับท่าน เห็นว่านอกจากวัยเดียวกับท่านแล้ว รูปร่างก็คล้ายกัน เรียกว่าสูงต่ำดำขาวใกล้เคียงกันมาก และเมื่อมีโอกาสท่านจึงเรียนถามพระเถระโดยภาษาไทยว่า พระคุณเจ้าอายุเท่าไรครับ พระมัคคุเทศก์ทำหน้าที่เป็นล่ามแปลคำสนทนาระหว่างพระภิกษุไทย กับพระภิกษุเนปาล คำตอบออกมาว่าพระเนปาลอายุเท่ากับท่านพระครู แล้วก็มีประวัติคล้ายคลึงกัน คือมาบวชด้วยความไม่เต็มใจ แต่หลังจากบวชแล้วก็เกิดศรัทธาปสาทะ เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา และเมื่อตระหนักในความเป็นเชื้อสายของพระพุทธเจ้า จึงตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า จะอยู่ใต้ร่มกาสาวพักตร์ เพื่อช่วยเผยแผ่พระศาสนาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่